ครับแถววัดน้ำเงินนะครับ
ก่อนนี้ก็ทิ้งไว้
ก็เรือเริ่มออกแล้วครับตัวนี้ วันนี้เราจะไปเล่นหมายนอกกันครับดูว่า ไถหมาจะพาไปหมายเด็ดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวติดตามชมครับพี่น้อง บรรยากาศ สุดยอดเลยครับ
ตรงนี้มันที่เราผ่านมา ใช่ก็ที่เราไปวนกันเข้าทางวนกัน ไหนแก้วเหนือ
ที่เห็นไฟนี่ทางถนนนะครับถนนเลียบ เกาะนะครับ ฝากติดตามชมครับพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกันครับลมแรงครับ
แต่ว่าไปหา ว่า เขาจะมีคนตามครับ เขาดู เขาดูไหม
ไม่มีแขกก็ เหมือนเราเนี่ยมันมีน้ำคุณในที่ไหม
ครับ มาเล่น ตกปลาเหยื่อกันก่อนครับพี่น้อง ว้าว มาครับ โคเอก เฮ้ย มาอีกแล้วครับน้องครับ ใส่แดง
แดงนี่เป็น ไอ้เหี้ยเหม็นสองตัวแล้วไอ้
แดงครับ
มันได้แดง
เล่นปลาเหยื่อไปลงอินทรีครับพี่น้อง
ใหญ่ปากนะ
กี่ตัว
ตัวไปแล้วตัวปลดไปแล้ว
อ๋อ โอเค
นี่ไอ้ตัว
โอ
ทำเบ็ดกูขาดนี่
้เล่นซาบิกิแหลกลานครับตัวนี้เอง
จับเหยื่อโยนเลยไง ไปยัง
สี่ตัวแรก เท่าไหร่ในไตไซนี้
เบ็ดไตอ่ะเบ็ดใช่
เบ็ดเดี๋ยวเบ็ด
เหยื่อหายอ่ะ
เหี้ยหาย
หายแล้วอ่ะ
ว้าวสี่ตัวแรกครับ
ไม่รู้เนี่ย เอ้าแขนอย่างเงี้ย เอาไม่ได้สุดแขนอ่ะ
เอาเร็วๆรีบ
กดชู
กดอยู่วะ ดูครับ ชันคัน มา
แช่น้ำไปน้องมึงแช่น้ำมาตายอ่ะ
ยัง
แช่น้ำไป แต่ตะโกนไปหน่อยเดินหนีมา
มา
ฉันโง่เดินมาเป็นสองอ่ะ
โอ้ย
สวิงอ่ะ
ไม่ใช่นี่คือวิ่งได้เอง
สวิงนู่นสวิงอยู่หัวนู่นนี่
ไม่ถือนี่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเรือ เอามึงแช่น้ำไว้มึงแช่น้ำไว้
ไม่เห็นตัวเลย ไกลไหมเนี่ย ตามขึ้นมาแล้ว มาแล้วขาวเลยไอ้โผล่มา
ใหญ่ดูท้องเรือใหญ่ดู
โอ้มาแล้วครับโฉมพี่โฉม โฉมโฉม
ผมน้อย
ปั๊บ
น้อย
แจ๋ว โฉมมาแล้วตัวสองครับโปรเอ็มล่อมาแล้วครับ เยี่ยม มาอีกแล้ว
ไปมาในจอเต็มเลย
สบกิสบกิ
เฮ้ยพี่ใครเช็คได้แล้วอาร์นี่มาดูตัวอย่าง ติดแล้วเนี่ย เช็คได้แล้วเนี่ย ขาย ดูตัวอย่างเลย นะครับ
เหมือนไอ้อาม
จอเพียบเลย
เอาขึ้นมาเลย
ใช่เหรอ ใช่
ไม่ใช่เหมือนตอนไอ้อามออก มันไม่มีอะไรเลย
มันหนืดเลยเหรอครับ
แล้ว
ติดพวกขยะด้วย
กี่ตัวเป็นพวงเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ย เอาขึ้นมา
หางเหลืองล้วนๆ
มาเอ็มเร็ว
4-5 ตัวโอ้โห มาเป็นพวงจริงๆเลยทั้งฝูงเลย
น้อยกันน้อยกัน
โอ้ยนี่ก็ฝูงเข้าเว้ย
โอ
เข้าหมด้เลย
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เอ้า
ไหน
สามตัวไป้
โอ
เข้าอ่ะเฮ้ยเบ็ดไม่มีช่องอ่ะ
ไอ้ ปล่อย3 ตัวเดี๋ยวย้อนแสงย้อนแสง
ก็มีเหยื่ออยู่สามอัน
ถ้ามีห้าลงห้าอันนี้สามอ่ะนี่ก็สาม
โอ
เหลือแค่สามขาดหมดแล้ว
้ วิได้อยู่
น้ำปานชมพูใช่ไหม
ต้อง พี่เอาจริงไหมเนี่ยพี่เอาจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยเห็นไหวไหมหนุกนี่
เลีย
นี่ไม่ได้ต่อท็อปต่ออะไรเลยอ่ะ เที่ยวเลยอ่ะ
ก็ไร้สารไง
มันก็ไลฟ์เกินไป ไร้สารเคมี
ไม่ใช่ตัวคันนั้นยังไม่ได้ลงเลยพี่
โอ้
แมว เรือมีแมว
อย่าไปแถวหน้าเรือนะที่แก
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่คันเต้นี่หว่าคันใครวะ
วิ่งย้อนขึ้นไปทางนู้นเหรอ
ไม่พันไม่พัน เนี่ยคันนี้คัน
มงอ่ะ ไหลลอยอ่ะ
ปล่อยกระมงให้เล่นหน่อย
มงก็มงก็มง
โอ้มันพันด้วยว่ะ
อันนี้ยังอ่ะ
งัดสายหลังเลย สายเล็กสายใหญ่น่ะ
เลยอาจจะมาเลย
สายเล็กเขาไปอยู่มั้ง
คันนี้คันอาม
ไม่ได้ยินเสียงลอกเลย มันลากว่ะ
ขึ้นมาเลย
สายครับติดต่อเลย
ยังไงเป็นเด็ก
อยากแก้ไปเติมกันเร็ว แรงเนี่ย
ออกซ้ายเด้อตา ขึ้นยัง
นั่นรถเบียร์มาแล้ว ยังอยู่วะ
ตัดปลาเขาด้วยนะ ทำเป็นพาน้องอีกคัน
เขาไม่เอา
ได้หมดมีสวยอ่ะบอกเลย ตกให้ในทั้งคืนอ่ะ เล่นกันเองนะ
ขึ้นยัง
กดล้าง
ไปสายมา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 
เอ็ม คันเอ็มมานี่คันเอ็ม
โอ้
สายใครอะโดนแล้ว
ไปสายมาไปสายมาไปสายมาหมดเลย
ใสใหญ่
หมดแล้ว5 เส้น6 เส้น
เจอกันเองเหรอ พ่อลูก
อ๋อ พันสายผมมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไปสายไป
สายผมอ่ะ
ไอ้นี่มันตึงอยู่
โอ้ มาแล้วมา
สายอะไรลูก
เย
สายเอ็ม
กวาดก็หมด
สายหมดเลยผมด้วยอะไรด้วยโอ้โห
ตัดเลยตัดไอ้น่ะไอ้ตรงปลาอย่าตัดตรงปลาก่อน ตัดตรงปลาแล้วจะเรื่องจะง่าย เดี๋ยวตัดสายตรงปลาเลยครับ
เอานะครับ หมายนี้หมายกลางคืนครับ
ตัดปลาอะไรเลย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ดูตรงปลาอย่า ตัดตรงมืออย่าก่อนเลยนะ มันจะมีลูกหมุนอยู่ตัดตรงลูกหมุนน่ะตัดสายลอยอย่าไปตัดสายตัดเขา นี่ปัญหาของสายเล็กกันเป็นอย่างนั้นน่ะ
นะครับรอบเด็ก ไซส์ใหญ่ๆหนึ่งตัว กระมงกระมรง นี่กระมงไซส์ใหญ่
แก้นะครับ
ของน้าเอ๋ด้วยเนี่ย
ใช่
หมดเลย
หมดเลยแหละ
ดีนะเราเก็บตังค์
พี่ละลานไปหมดทุกคนเลยนะพี่
อันนี้อะไร
<laughs> พี่ละลานหมดทุกคันเลยนะเนี่ย
ผมไม่ได้แก้
โอ้โห ครับเดี๋ยวติดตาม ชม
พี่ตัดปลาแบบเนี่ยมันดิ้นเนี่ย
ตัวต่อไปครับ กระมง
เออตัดตาก่อนนะ ของเอ็มไปแล้วคันหนึ่งใครวะนะ
อันนี้ยังไม่โตใช่ไหม
โอ้ยมองขึ้นชัดเท่าไหร่ครับ อ๋ออังเกยอังเกยมาแล้ว
โตนี่เป็นครึ่ง
โอ
อยู่พื้นเลยป่ะพี่
้
เฮ้ย
<laughs>
เยอะเลยเอ๊ะ
มันไม่สู้เลยนะ
ไม่ลงหลายรอบแล้วไงลงสองรอบ
เหนื่อยเหรอ
ไม่
เหนื่อยเหรอ
กินอะไรกินอะไร
แล้วขึ้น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 แล้ว
มาที่นอน
กระมง กระมงนี่ว่าโอ้เบลอเลย
เอ๊ะ
เอาให้สุดดิ
ลงสองรอบเลย
อียะ ตัวที่สาม โอ้โห กิโลเนี่ยตัวนี้
คนคุยแล้วอ่ะใจ
เก็บไว้ พันกัน
เกี่ยวลงที่
หย่อนลงไปเอง
อะไรครับปลา ปลาก็ไม่บอก เต้ช้อนให้หน่อย เนี่ย สู้สู้
สู้เลย เอาแล้ว ดูหน้าดูตามสิ ดึงจัง
นั่นแหละนั่นแหละ
พี่ยังเต้ก็ดึงลงสามรอบสี่รอบ กว่าจะขึ้นเหี้ย ขึ้นมาแล้วดึงลงไปอีกขึ้นมาแล้วดึงลงไปอีก
อันนี้ก็สงสัยก็เหมือนกันเลยเนี่ยเต้ งงเหมือนกันเลย โยกก็ปุ๊บ หยิบมาแล้ว
มาแล้วขาวจั๊วเลยเฮ้ย
เฮ้ยสาย
สายสาย
ไม่เป็นไร
มา ครับ
เอาคันรอดใต้
นี่
เดี๋ยวกดนี่นะ
อีกแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโปเต้เอาอีกแล้ว โอ้ยกด กดอย่างเดียว คลื่นลมอย่างบ้าคลั่งเลยวันนี้ ทันไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้มาโดนอันนี้ด้วยหรือเปล่า เอา เอา มาแล้ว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  มาแล้ว มาแล้ว อ่า อ่า
กินข้างหลังตัวเดียว ที่เหลือกระมงหมดเลย
อ่า โอ้ใสนี่ล้วนๆเลย ระมง
สายสีชมพู เอวะ สายของพี่เลย
ปลากำลังกินเนี่ยแก่เลย
เหลือเยอะป่ะ
ได้สภาพนี้ไม่ได้
ปลาซิวทะเล
ขึ้นมาปลาไหลกูยังมาไม่กล้าเลย
เล่นไซเอ็น
กดเดียวเลยวะ
เส้นกระติดเดียวด้วย
กดทีเดียวเดี๋ยวก็หลุดไปอย่างเงี้ย
ไม่ถึงเลยเนี่ย
สายเหลือสายเยอะไหมเหรอ
ใช่มัน ดูเดิม
ก็มันจะกดมันไปนอนเนี่ย
ยอมหรือยังยอมหรือยัง คนน่ะยอมหรือยัง <laughs> ปลานะคนน่ะยอมหรือยัง
มันเบ็ดจุ่มน้ำแพ้นะ ถ้าตายการจุ่มน้ำแพ้เลย โอ้โห
เดินมาอยู่
โอ้โห
อุ้ยเหี้ยใหญ่เว้ย เกี่ยวลงเลย
เอ้ย
แกะดิ
เกยเกย
โอ้ยแม่งกดสูตรขนาดนั้นเลยวะ
โอ้เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยเอาเชือกกด
3 4
ว่ามันติดอะไรแน่เลยมันเกี้ย
5 โล
ตีอ่ะหัว
เกมจริง ไป
โอเค
เดี๋ยวค่อยถาม
โอเค โอ้ยเกยมาอีกแล้ว
มาแล้ว
มาถึงแล้วที
อันนี้ของใครของจิ๋วเหรอ อ๋อยะ
มาถึงแล้วที
มาถึงแล้วนะ มาถึงที่แล้ว โอ้ไซส์เดียวกันนี่ตัวนั้นเลยมั้งเนี่ย
ไม่เอาเกมให้พี่แก้ว
ได้เลย
ออกตัว เวลาอีก2-3 ตัวเร็ว
โอ้โห คนละพวงละพวงเลย กลางคืนเล่นปลาใหญ่กลางวันเล่นปลาเล็ก เอาต่อคนละพวงอย่างนี้ก็หมดทะเลสิครับ
เนี่ยยาวนะ
โอ้ โปเต้มาอีกแล้ว หนึ่งพวง อ้าวหลุด โอ้โหโปเอก ติดทุกเม็ดเกือบทุกเม็ด ไอ้เหี้ย เอามาแล้วครับนู่น แก้วอีกสามปลดให้เร็วปลดให้เร็ว ง่วนกันเลยอ่ะ ซาบิกิ ซาบิกิง่วนเลยอ่ะ นั่งดีกว่ามั้งโปเอกมันจะหงายท้องไหม เรือโคงอ่ะ เดี๋ยวเบ็ดจะไปทิ่มเอามือ
แล้วก็ไอ้เหี้ยผมเยอะเยอะแยะ เล่นแล้ว ทั้งชิ้นเลย
โปแก้วเอาอีกแล้วโปแก้วคิมอยู่นี่คิมอยู่นี่ โอ้ยลื่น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  พี่ไม่รอยกพวงเหรอเอาสองตัวสามตัวเอาเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วผม
ขี้เกียจปลดแล้วใช่ไหม <laughs> ขี้เกียจปลด โปเอกเพิ่งได้กี่ตัวนะ <laughs> ยังไม่หมดเลย
ตัวเดียว
ดูผลงาน5 นาที มีฝั่งนู้นอีกโอ้นี่พวงนี่อีกข้างปานมาด้วยเอา ได้แล้ว ครับผลงานปลารวมครับ 4 3ประมงได้5 ตัว อังเกยอีก3 ตัวที่แล้วก็ปลาเล็กครับ ครับก็ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับพี่น้องฝากติดตามและรับชมคลิปต่อๆไปครับเยรันเยรันสาระและพาธรรม ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ไอ้กองคายเขาเนี่ยมาเลยเนี่ย
ไม่เอา